สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การทำ Animation นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับคอนเซปต์คร่าวๆเบื้องต้นในการทำ Animation ของ Milkshape นะครับ ครับในการทำ Animation ของ Milkshape นั้นนะครับ ก็จะ มีขั้นตอนนะครับ สรุปง่ายๆ ดังนี้ก็คืออันดับแรกครับ เราจะสร้างตัวโมเดลขึ้นมาก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมีการสร้างโมเดลกระป๋อง หรือโมเดลที่เป็นลักษณะทรงกระบอกขึ้นมานะครับ ขั้นตอนที่2นะครับสร้างโมเดลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ assign material หรือว่าใส่พื้นผิวให้กับตัวโมเดล นะครับ ในขั้นตอนที่3ครับเราก็จะทำการสร้างจอยขึ้นมา โดยทำการเลือกจอยนะครับ แล้วก็สร้างจอยขึ้นมานะครับ ลักษณะของจอยนะครับก็จะเป็น ลักษณะของนะครับวงกลมที่จะมีการเชื่อมต่อกันนะครับ คล้ายๆ กับลักษณะของกระดูกนะครับ เมื่อทำการสร้างจอยหลายๆจอยนะครับ จอยก็จะทำการเชื่อมต่อกันนะครับ เปรียบเสมือนกับเป็นโครงกระดูก เราจะทำงานกับแท็บจอยนะครับ ก็จะมีแท็บจอยอยู่ทางด้าน ขวามือสุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในที่นี้นะครับมีการสร้างจอยขึ้นมานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เราสามารถที่ จะ ทำการลบจอยทิ้งได้นะครับ select ในส่วนของจอยนะครับที่ได้มีการสร้างขึ้น และทำการลากเมาส์ครอบ จอยนะครับ ลากเมาส์ครอบจอยที่เราต้องการที่จะลบนะครับ เลือก select เลือก joint นะครับ ลากเมาส์ครอบจอยที่เราต้องการจะลบ นะครับ ต่อจากนั้นครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม delete บนคีย์บอร์ดนะครับ นี่ก็คือการลบจอยออกจากพื้นที่การทำงานของตัว Milkshape นะครับ เราคลิกไปที่แท็บ Joint ก็จะเหลือ Joint ที่ ใช้ในการทำงานเพียง2 Joint นะครับ ภายใน Milkshape ครับก็จะมีเมนูสำหรับการทำ Animate นะครับให้กับ ตัวโมเดลต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นแถบ Animate แถบ Animate นั้นนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้เข้าสู่โหมด Animate นะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ เปรียบเสมือนกับเราไม่ได้ทำงานกับแถบ Animation ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปทำงานกับแถบ Animation นะครับ เราก็จะคลิกที่ปุ่ม Anim นะครับ นี่ก็คือการเข้าสู่โหมด Animation นะครับ โดยเราสามารถที่จะสังเกตเห็นนะครับว่าโมเดลของเราจะมีการเปลี่ยนเป็นลักษณะของสีเทานะครับ เราคลิกปุ่ม Anim ออกนะครับ โมเดลของเราก็จะเปลี่ยนสีจากสีเทาเป็นสีขาวนะครับ นี่ก็คือการเข้าสู่โหมด Anim นะครับ คลิกที่ปุ่ม Anim นะครับเพื่อเข้าไปทำงานในส่วนของ Animation นะครับ โดยที่ Animation ของ Milkshape นะครับ ก็จะมีแถบในส่วนของการควบคุม การเล่นเฟรม Animation ต่างๆนะครับยกอย่างเช่นผมคลิกปุ่ม Play Forward นะครับ เมื่อเราทำการ Active กับนะครับ view ไหนนะครับ view นั้นก็จะทำการเล่น Animation นะครับ สั่งเคลื่อนที่เฟรม Animation ที่เราได้ทำไว้นะครับ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เคลื่อนที่ไปข้างหลังนะครับ นี่ก็คือรูปแบบ การทำงานกับ Animation ใน มุมมองต่างๆนะครับ เราลองเข้าไปดูในส่วนของ Front View นะครับ นี่ก็คือการเข้าสู่โหมด Anim เพื่อที่จะทำงาน กับตัว Animation นะครับ โดยที่เราจะต้องนะครับทำการกำหนดนะครับในส่วนของ เฟรมแต่ละเฟรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณทำการสร้างเกมที่เป็นลักษณะของ การต่อสู้นะครับ ก็จะมีการกำหนดเฟรมต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราทำการทำ Animation สำหรับการเดินเฟรมที่ 1 ถึงเฟรมที่ 30 การกระโดดเฟรมที่ 31 ถึง 60 นะครับ เราก็จะทำเฟรม Animation ไล่ไปทีละลำดับทีละลำดับนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาดูขั้นตอนนะครับในการ กำหนดการทำงาน Animation ให้กับตัว Milkshape นะครับ ซึ่งในส่วนเราก็สามารถที่จะเลื่อนดูทีละเฟรมทีละเฟรมได้นะครับ โดยที่ก็จะมี การรายงาน current frame ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เฟรมไหนนะครับ แล้วก็จำนวนเฟรมทั้งหมดนะครับ มีกี่เฟรม นี่ก็คือ ตัวอย่างของการเข้าสู่โหมด Animation ของ Milkshape นะครับ คลิกที่ปุ่ม Anim นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาทำงานกับโหมด Animation ได้ทันทีครับ